ได้แล้ว มาแล้วหอดแล้วบอดดงหอดปลาแล้วโอ้ย
เป็นหยังเป็นตาพุ่น
เป็นแต่ปลาเป็นแต่ปลาไปแล้วพุ่นโอ้ย พกหาบพกหาบเห็นแต่ขี้เยื่อเบือตองทั้งเบิด ขี้เยื่อทั้งเบิด
โอ้ผมก็มีได้หลายเลยเฮ้ย
ขี้เยื่อทั้งเบิดแม่กิบเอาเหอะ
เป็นใช่มันน่ะ
นี่นะคะ เห็นแต่คอนแคน เห็นแต่ใบตอง เหยื่อใบตองทั้งเบิดผุนเขาไปลง มาหากินหาอยู่ เห็นแต่ดงแต่เล่า หมุนปลาหมุนดงไปปาดเนาะ ขัดแข้งขัดขาผัดไปกะ บ่เป็น ผุนปลาผุนเหล่าเป็นจังสี่แล้วหมุนเข้าไป หมุนลงหมุนปลาเข้าไปกะ พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ โอ้ย จนเหือแตกเหือแตน ผุนเขาบ่ขัดบ่ขีนเข้าไปไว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 ผุน ไปบ่ทันหมูแล้วบ่เห็นเขาละเห็นแต่หลังไวไว โอ้ยบ่เขาย่างไว แดนกับบ่ทัน ไวก็ไวก็ดอคนบ่ปวด ขัดแข้งขัดขา ก็อยากไป เนาะ ใจอยากไปก็ไป บ่ได้ก้นมั่นมือนึงก็ไปแล้วขึ้นเขาขึ้นโคก ทางมันเป็นทางมันอยู่บ่เป็น มาน้ำกันสามคนมีแต่ผู้หญิงอ่อยต่อยบ่แม่ ผู้ชายจ้าคนญาติหลงหลงหลงป่ากันเลย ไปบ่ไก่ ไปบ่ไก่ปันใด อันนี้หอดทางแล้วบ่ลงละป่าก็ได้ ขึ้นภูเขาหลวงนะคะ เอฟ ซี ขึ้นภูเขาหลวง ตอนนี้ถึงทางลงแล้ว นะคะ ไม่หลงป่าแล้วมาถึงทางแล้ว ย่าน ย่านพ่อบ้านได้ไปหากันเลยเอาไม้ขีดเอาไฟไป ลงดงลงป่ากับผ้ากันดังไฟ ห้องบ้าน <laughs> พ่อบ้านมาเอาแต่ว่าอันนี้มาหอดแล้วหอดทางลงแล้วบ่ลงแล้วล่ะ บ่หลงบ่หลงมาหอดทางเก่าแล้ว ขาไปก็ ว่าสิได้เนาะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ ของเครือของเขาไปละ อยากแม่นซ่า ก็ยังอยากไปน้ำมู แข้งบ่ซ่าขาบ่เกิงก็อยากไปน้ำมู ดึงไม้ดึงตอกไป ย้อนอยากไป มาหอดพี่เราคอยไปให้เขาไปก่อน โค้งน้ำ น้ำกิน น้ำอยู่น้ำกินเด้อแถวนี้ โอ้ย น้ำก็ไหลลงมา อันนี้เขาเอิ่นว่าปลาผักกูดแดงกินน้ำ กินน้ำเมือดบ้านเมือดเมือง มาฮอดแล้ว มาฮอดหมองเก่า หมองไม้ผ่านเขาไปหาอยู่หากิน อันนี้เขา เขาได้แล้วเขาเอาของมาไว้ทางนี้เนาะเขายัน โอ้ยนี่เห็ดกระแตะ มีทั้งหอเกลือ นี่นะมองไม้นายผ่านเขามา หาล่าสัตว์ นี่ ก็เฮ็ดอัน ย่านฝนตกห้ามก็เอา นี่แล้วไม้พาดแล้วก็เอาเอาแยงเอาผ้า มากางไว้แล้วก็นอน ดังฟืนดังไฟ โอ้เนาะ แบบนี้แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเนาะ หาอยู่หากิน นี่แหละมองนี่แหละเห็ดแดงก็ออก ปลาเห็ดแดงปลาเห็ดละโงก อืม ฮอดแล้วฮอดแล้วบาดนี้บ่ลง บ่ได้ไปหาดอกมาหอดปลาโกะล่ะหอดปลาโกะทางลงล่ะ ไปบ่ท่านหมู่กับบ่เป็นหยังดอกหอดพี่แล้วบ่หลงดอก นะ หนากำหนาดำ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหาอยู่หากิน พัดกระยังกระตาเนี่ย พัดกระยังกระตา มีดได้ผ้า อืม นี่แหละหาอยู่หากินมันยากแท้ๆได้ โอ้ยนะ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้แล้วล่ะ นี่ก็กินข้าวได้เนาะนี่นะยอดขอนแค้นนี่เขาปลาเขาดงมีแต่ไม้แต่ตอกบัดเลือกออกนี่ก็ได้ช้ำว่าโลนึงเนาะ ประมาณนี้แหละมันยังบ่ทันได้ยาวยอดใหญ่ๆอวบๆอยู่นี่อ้วนๆยังบ่ทันได้แบ่ง บ่ทันได้แบ่งก็เอาไปหาแล้วนี่ นี่ละนี่ละหาอยู่หากินอันนี้ยอดหวาย อันนี้เขาเอิ้นยอดหวาย นี่เขาเอิ้นยอดสาร นี่เขาเอิ้นยอดสาร สารกับหวายมันบ่คือกัน นี่ก็ทางไป ทางเมื่อบาน ทางเมื่อบานเฮา เออ วังขะเม็กนี่ มาพักมาเศร้ามาปฏิบัติธรรมแถวนี้ก็ได้ นะ น้ำบ่อังบ่หง น้ำมันไหลลงขุนเบิด นี่เด้ นี่เด้น้ำ มีน้ำมีเท่ามีเขียด มีกบมีเขียดโอ้ยผู้เห็นแต่เขียดมีแต่เท่า ขึ้นมาทางพูน คุณละ ปลาโกปลาไผ่ ทางไปทำทางไปทำ ทางแยก โอ้ เห็นแต่ปลาไม่โกะ ทางแยกคุณนะเห็นแต่ทำ ปลาโกะทั้งเบิด นี่คือภูเขาหลวง ภูเขาหลวงนะคะ เอฟ ซี พาเข้าดงเข้าป่านู่น ไกลๆ เห็นแต่ต้นสารต้นหวาย เอาบ่ได้มันเมื่อยแล้ว มาหอดนี่ก็ดีแล้วเนาะ เกือบบ่หอดมันเมื่อย เขาเล่าเขาปลากุคุณ ดงนาปลาใหม่ใหญ่ นาแรงนาแรง ทางขึ้นทางลง ไปมาแล้วก็ปวดแข้งปวดขาเมื่อย โอ้ย ทางขึ้นเศร้าซะก่อนเมื่อย เมื่อยหลาย เมื่อยหลายเศร้าซะก่อนหมู่พวกเข้าไปลงหอด หมดเลย ยังมาคาดลงผู้บัดนี้ คาดลงผู้ลงทำ โอ้ นี่แล้วเนาะบ่ บ่เบิ่งสังขารเจ้าของ สังขารเจ้าของไปบ่ได้ก็อยากไป เออ ไปบ่ได้ก็อยากไปนะหมู่ นี่ละ มันเป็นน้ำใจ ใจมันอยากไป หอดแล้วหอดแล้วหอดทำหอด ทำมองขึ้นคือเก่าแล้ว ทำมองขึ้นคือเก่าแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ